สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการคนคบรถครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับรถยนต์ครับซึ่งเป็นยานพาหนะเป็นปัจจัยที่ 5 ของมนุษย์ก็ว่าได้นั่นเองครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อนะครับรถยนต์มือสองการขับขี่อย่างไรขับขี่ให้ปลอดภัยและก็ประหยัดการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับรักษารถของเราเองเป็นแบบง่ายๆแบบเบื้องต้นนะครับที่คุณนั้นก็สามารถทำได้ครับในครั้งที่แล้วครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับรถยนต์และความรู้ต่างๆนะครับที่น่าสนใจมาในวันนี้ครับยังอยู่เกี่ยวกับรถยนต์อีกเช่นเคยครับเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไรต้องถามอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในครั้งนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของอะไรดีครับอาจารย์ครับ
ครับอันนี้ก็เรื่องของไฟเตือนเกจวัดต่างๆที่แผงหน้าปัด นะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ผู้ขับขี่ได้ทราบ นะว่าขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่
ครับ
มีส่วนใดส่วนหนึ่งหรือระบบใดระบบหนึ่งของเครื่องยนต์นะฮะเกิดการขัดข้อง คือเตรียมการไว้ก่อนที่มันจะเสียหาย
ครับผม
นะครับไฟเตือนต่างๆในรถยนต์เนี่ยนะครับมันก็มีอยู่หลายดวง
ครับ
นะครับมีสีฟ้า นะสีฟ้านี่ก็ ขณะที่เราเปิดไฟสูง นะฮะเตือนเราว่าขณะนี้เราเปิดไฟสูงอยู่
ครับ
นะครับบางคนขับรถเนี่ยนะฮะในกทม ไฟสูงตลอด บวกตัดหมอกอีกต่างหาก
อือหือ
ไม่รู้จะเปิดทำไมหมอกก็ไม่มี
อันตรายอันตรายต่อผู้อื่นด้วย
ครับเนี่ยไฟสูงก็ติดอยู่ไม่รู้จะเปิดทำไมนะครับ
ครับ
ไฟเลี้ยวนี่ก็เตือนว่าเลี้ยวอยู่กำลังจะเลี้ยวนะครับให้สัญญาณก็อย่างน้อยก็ก่อนเลี้ยวต้องให้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วคราวนี้ไฟเลี้ยวทำไมติดก็อันตราย รถไม่พร้อม
ครับ
นะครับ แต่ว่าอันนั้นมันเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นสัญญาณเตือนเขาแต่ว่าไฟที่จะพูดถึงในกรณีนี้ในที่นี้ก็คือเรื่องไฟเตือนสีแดง
ครับ ครับ
กับไฟเตือนสีส้ม ที่เราเรียกว่าสีเหลืองจริงๆมัน amber มันสีส้ม
อื
นะครับ
ครับ
ซึ่งไฟเตือนสีส้มเนี่ยถ้าติดขึ้นมาเนี่ยเตือนให้ผู้ขับขี่ระวัง แต่ถ้าสีแดงจะต้องหยุดรถหรือจอดรถเพราะอันตราย
อืม อืม
นะครับก็เหมือนกับไฟจราจรนะครับ
ครับผม
ไฟเขียวนี่ก็ไปได้
อืม
นะถ้าเหลืองก็ต้องเตรียมตัวหยุด
ครับ
นะแต่บ้านเราก็เป็นไงฮะ
<chuckles>
ส่ง
เหลืองเหลืองนี่ต้องเร่ง
นะครับเหมือนกันทุกอย่าง
เหลืองนี่ต้องเร่งเลย
เหลืองแล้วเร่ง
โอ้โฮ
แล้วไฟเหลืองเป็นคันสุดท้ายกับไฟเขียวเป็นคันแรกจะเจอกันที่ทางร่วมทางแยกเสมอบ่อยๆนะครับ
ประจำเลยอื ม
ส่วนไฟแดงต้องหยุดแน่นอน
อืม
นะครับ
ครับผม
เหมือนกับไฟแดงของจราจรไม่มีผิด
อืม
นะครับคราวนี้ไฟเตือนที่สำคัญ
ครับ
ที่ในรถทุกคันจะต้องมีอันดับแรกก็คือไฟเตือนนะระบบเบรก
อืมครับ
นะ มีรูปเครื่องหมายตกใจ สีแดงๆ
อืม
นะครับถ้ามันติดขึ้นมาในขณะขับรถเตือนผู้ขับขี่ให้ทราบว่า
ครับ
ขณะนี้เนี่ยเบรกมือยังไม่ได้เอาลงนะ ฮะแต่ว่าบางคนเนี่ยดึงเบรกมืออยู่เวลาขับไม่ได้สังเกต
อืม ครับ บางทีมันขับได้
ขับได้
ผมก็เคยลืมผมก็เคยลืม
ครับ
ขับได้แต่รู้สึกเอ๊ะรถเราเป็นอะไรนะแปลกๆอืม
มัน รู้สึกว่าจะเร่งไม่ค่อยขึ้น
อาใช่ใช่ครับอืม
นะฮะ คือถ้าเราลืมเนี่ยนะครับผลเสียถ้าหากว่าเราไม่เอาเบรกมือลงก็คือทำให้รถมันวิ่งไม่ค่อยออก
อ๋อครับ
นะฮะกินน้ำมันไหมครับกินน้ำมันด้วย
อืม
เบรกร้อนไหมครับร้อนบางทีเหม็นไหม้
ครับ
นะฮะ
สัญญาณเตือนก็จะเป็นยังไงครับอย่างงี้เปล่าครับอาจารย์ครับนี่
ก็คือไฟมันจะโชว์อยู่
อืม
นะครับจะมีรูปเบรกนะครับรูปคล้ายๆกับมีเครื่องหมายตกใจรูปวงกลมๆนะฮะ
ครับ อืม
ในรูป
ครับ
ใน จอโทรทัศน์เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
อันนี้เตือนระบบเบรกคราวนี้บางคน
อืม
ดึงเบรกมือนะครับมันจะค้าง แต่ว่าเอาเบรกมือลงวิ่งวิ่งไปมันก็ค้างอีก
อายังโชว์อยู่
ยังโชว์อยู่
นี่คืออะไรครับ
นะบางคนไม่รู้ก็ไปให้ช่างซ่อมช่างบอก เบรกมือเสียสวิตช์เบรกมือเสียจริงๆไม่ใช่
ครับ
มันมาจากระดับน้ำมันเบรกต่ำกว่าปกติครับ ตัวนี้ก็โชว์เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับเพราะเป็นการเตือนผู้ขับขี่ให้ทราบว่าขณะนี้ระดับน้ำมันเบรกมันต่ำกว่าปกติแล้วเรื่องเบรกนี่เป็นเรื่องอันตราย
จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะเราควรซื้อมาเติมได้แล้ว
ครับ ครับมันมีอะไรผิดปกติแล้วเพราะน้ำมันเบรกปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่รั่วหรอกครับ
อืม อืม อืมครับ
มันค่อยๆยุบถ้าผ้าเบรกเกิดการสึกหรอ
อ
นะคืรับ
ม
และสิ่งที่ผู้ขับขี่จะต้องดูก็คือว่าไฟพวกนี้มันติดหรือไม่ติด
ครับ อืม
แล้วรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับที่หม้อลมเบรกก็จะมีสวิตช์ตัวนี้เขาเรียกว่าสวิตช์สุญญากาศถ้าหม้อลมเบรกเสียรูปนี้ก็จะโชว์เหมือนกัน
ครับ อืม
ฝากไว้ที่หลอดไฟดวงนี้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาขับรถสังเกตดูให้ดี
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านจะสามารถเห็นได้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือสวิตช์สุญญากาศ
อืม
นะฮะ ถ้าหากว่าหม้อลมเบรกไม่ทำงาน ไฟรูประบบเบรกจะโชว์
ครับ
ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจเช็คระดับน้ำมันเบรก ถ้าระดับน้ำมันเบรกเนี่ยต่ำกว่าขีดปกติไฟก็จะโชว์
อื
นะครับไอ้นี่หัวใจสำคัญ
ม ครับ
รถทุกยี่ห้อมีเหมือนกันหมดครับ
อืมครับเมื่อเราก็รู้แล้วนะครับก็สมควรตรวจเช็ค ซะก่อน
ครับ
นะครับเอาละครับในส่วนของสัญญาณนี้เลยครับ
ส่วนสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะครับ เป็นสัญญาณผ้าเบรกหมด อันนี้ใช้กับรถยุโรปนะฮะ รถยุโรปเนี่ยเมื่อผ้าเบรกเหลือน้อยนะครับเหลือแค่2มิล ทางช่างก็ถือว่าเหลืออีก 20% ก็จะโชว์ขึ้นมาแล้ว เราขับรถเห็นว่าไฟเบรกมันโชว์เราก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกซะ
อื
นะ
ม
ทำไมเขาต้องเตือนอย่างนี้เขาก็
ครับ
เตือนเพราะว่าเวลาเราใช้รถเนี่ยถ้าไม่มีไฟเตือนตัวนี้คนก็จะใช้ไปเรื่อยจนกระทั่ง ผ้าเบรกเนี่ยหมด
ครับ
ก็เหลือแต่เหล็กสีกับตัวดิสตัวที่หมุนอยู่
อืม อืมตัวก้านเหล็กนะฮะตัวกับจาน
ครับ
อืม
เหล็กสีกันมันก็ต้องไปเจียจาน
อืมครับ
นะนี่วัตถุประสงค์ของวิศวกรเขาทำไว้เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยเหลืออีก2มิลเนี่ยจานก็ไม่จำเป็นต้องเจียถ้ามันไม่มีรอย
อืม อืมครับผม
นะครับนี่เขาทำกันไว้ไง
ครับ
เพื่อเราไม่ต้องไปเจียจาน
ไหนๆผมในอาจารย์พูดถึง
ครับ
การเจียจานแล้วผมถามอาจารย์ที่ไม่เกี่ยวกับสัญญาณไฟนะครับ
ครับ
การเจียจานเบรกเนี่ยผมเคยประสบปัญหามานะครับไปถึงเปลี่ยนผ้าเบรกโอ้นี่ไม่ได้แล้วน้องต้องเปลี่ยนต้องเจียจานด้วย จำเป็นต้องเจียทุกครั้งไหมส่วนใหญ่ผมจะเจอเจียจานบ่อยมากสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้ง
จริงๆแล้ววัตถุประสงค์วิศวกรทำมาก็เพราะว่าเหลือแค่2มิลเนี่ยเหล็กมันไม่สีกัน
อืม
เพื่อที่ให้ผู้ขับขี่เตรียมตัวไปเปลี่ยนผ้าเบรกซะ
อืม
เพราะที่การเจียจานเนี่ยนะครับมันเจียได้ในกรณีที่เป็นร่องลึกมากๆเลยอย่างนั้นนะครับการเจียจานมันจะทำให้จานบางลงบางลงและจะไม่แข็งแรง นะครับ
อืม
เขาวัตถุประสงค์ก็คือ2มิลเนี่ย ก็คงยังต้อง เปลี่ยนผ้าเบรกได้ไม่ต้องเจียนะครับ
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยนะครับมันก็อย่างว่าบางครั้งก็ธุรกิจผมพูดตรงๆนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่า เจียจานเบรกเนี่ย กับเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยก็หลายตังค์เหมือนกัน
หลายตั้งเลยครับอาจารย์ครับ
หลายตังค์
นะครับผมเอาละครับมากลับมาที่ในส่วนของสัญญาณไฟกันต่อ
ครับ
นะครับผมอันนี้ที่อยู่ข้างๆกับไฟเตือนผ้าเบรกนะครับก็เป็นไฟเตือน ABS
ABS นะฮะ ABS เนี่ยถ้าเกิดเวลาท่านขับรถเนี่ยนะครับถ้าระบบเบรก
อืม
ABS เนี่ยมีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งไม่ส่งสัญญาณมาที่กล่องควบคุมหรือมันไม่ดับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับแสดงว่า มันต้องมีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสียในที่นี้ส่วนใหญ่สกปรก
อืม
เซ็นเซอร์มันอยู่ที่ล้อ
ครับ
ล้อหมุนด้วยความเร็วเท่าไหร่มันก็จะส่งสัญญาณมาบอกกล่องคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับคราวนี้บางทีเราขับรถบางทีไปเจอเอาสิ่งสกปรกมาปิดบังแถวเซ็นเซอร์ไฟมันก็จะโชว์ให้ผู้ขับขี่เห็น
อืม ครับ
นะครับผู้ขับขี่ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ มันก็ดับแหละ นะฮะ
เพียงแค่นี้เอง
แค่นี้เองครับ
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น
แค่สกปรกเท่านั้นเอง
ครับรถมี
นะครับ
ABS ก็ยังเบรกอยู่
ครับผมเอาละฮะด้านหน้านี้นะครับก็คือไฟเตือนหลอดไฟเบรกขาด
อันนี้ บางรุ่นรถบางรุ่นรถเนี่ยนะครับมันไม่เท่ากันราคารถแพงถูกไม่เท่ากันนะฮะบางรุ่นก็มีไฟเตือน2ดวง3ดวงนะบางรุ่นก็มีเยอะขึ้นอยู่กับราคาบางรุ่นนะครับถ้าไฟเบรกข้างหลังขาด มันจะมี brake lamp อยู่ที่หน้าปัด ถ้า brake lamp ก็คือไฟเบรกโชว์แสดงว่าหลอดไฟเบรกด้านหลังขาดแล้ว
อืม
นะแต่ความจริงแล้วเราก็ไม่จำเป็นถ้าเราอยากเช็คว่าไฟเบรกเราติดไม่ติดหาใครช่วยเหยียบแล้วเรามาดูก็พอแล้ว
ครับ แค่นี้เอง
ครับ
ไม่ต่างกันเลย
แต่ว่าถ้ามีก็ดี
ครับผม
นะครับมีก็ดี
ถ้ามีก็ดีไปนะครับผมอันนี้อาจจะเคยเจอบ่อยก่อนที่สตาร์ทนะครับเวลาแค่เราบิดกุญแจเนี่ยก็จะมีไฟแดงลักษณะเหมือนรูปแบตเตอรี่
มีรูปแบตเตอรี่
ครับ
ถ้าหากว่าขณะขับรถถ้าหลอดไฟดวงนี้ติดขึ้นมา แสดงว่านะฮะระบบไฟชาร์จไม่ทำงานก็คือไฟจากไดชาร์จเนี่ยมันไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้ว
อื
นะครับ
ม
ถ้าหากว่าเราขับรถต่อไปบางทีเครื่องจะดับทันที
แล้วก็สตาร์ทไม่ติดคือไฟหมดไม่มีการหมุนเวียนของไฟนั่นเอง
สตาร์ทไม่ติด ไม่มีการหมุนเวียนคือจ่ายอย่างเดียวไม่มีการชาร์จเข้า
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วรถรุ่นใหม่ๆถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ย
ครับ
นะฮะปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงมันจะอยู่ภายในถัง แล้วตัวปั๊มมันจะทำงาน
อืม
ก็ต่อเมื่อนะฮะไฟแบตเตอรี่เต็มหรือ12โวลต์
ครับ
12โวลต์กว่าๆนะครับ
อืม
ถ้าเกิดต่ำกว่า12โวลต์ มันไม่ทำงานเครื่องก็ดับครับ
อืมครับในกรณีที่แบบนี้นะครับอาจารย์ครับมันจะเป็นที่แบตเตอรี่เสื่อมหรือว่าไดชาร์จไม่ชาร์จครับ
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นที่ตัวไดชาร์จครับ ไม่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะก็เกิดจากบางทีเราซื้อรถใหม่ๆมา
อืม ครับ
เวลาไปล้างอัดฉีดไปให้เขาฉีดน้ำเข้าให้
อืม
บางทีฉีดไปที่ตัวไดชาร์จซึ่งไดชาร์จมันมีใครครับมีช่องระบายอยู่
ครับ ครับ
นะเด็กก็ฉีดเข้าไปข้างใน ไปเจอกับขดลวดสเตเตอร์อยู่ภายในไดชาร์จมันก็ทำให้ไฟตัวนี้โชว์ขึ้นมาเหมือนกันครับ
อื
เพราะฉะนั้นเวลาไปล้างอัดฉีดต้องดูให้ดี
ม ครับผม
นะครับเราจะสังเกตนะครับที่ตัวไดชาร์จเนี่ยมันจะมีช่องระบายความร้อนเพราะเวลามันชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ตัวมันจะร้อน
อื ม ครับ
มันก็เลยมีช่องระบายความร้อนคราวนี้ช่างอัดฉีดบางคนก็ไม่รู้
ครับ
ฉีดเข้าไป นะฮะพอฉีดเข้าไปพอล้างเสร็จเรียบร้อยความชื้นยังมีอยู่ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์เลย
อืม
คราวนี้คนขับก็เอาละสิครับ ไฟไม่ชาร์จก็ไปหาร้าน
ครับ
ไดชาร์จ
เปลี่ยนไดซะ
เปลี่ยนไดชาร์จใหม่หนึ่งลูก
ช่างบอกว่าเป็นได second hand เอามาแล้วกันไดบิวอะไรก็ว่ากันไป
เป็นเพราะไดครับ มันเป็นที่มาของอย่างนี้
เอาไปเปลี่ยนปุ๊บเอาไดดีๆของเราเก็บไปขายต่ออีก
เป็นครับใช่ใช่
โอ้โหอย่างนี้
นะครับเนี่ย ผู้ชม
ครับ
ที่ใช้รถต้องระวัง
อืม
นะครับ ล้างอัดฉีดต้องระวังแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นฉีดไปเจออิเล็กทรอนิกส์มากๆเสียโอ้ยหมดหลายตังค์บางรุ่นกล่องคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องเครื่องยนต์กล่องนี้ก็หลายหมื่นนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมครับ
ต้องระวังให้ดี
ใช่ดีจริงๆแล้วเราควรไปล้าง
เช็ด
อัดฉีดในร้าน
เอาผ้าหมาดๆเช็ด
ที่มันจะมีร้านที่มันมีความรู้ที่แบบ
คือจริงๆในคู่มือของรถเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้น้ำแรงดันสูงๆฉีดเข้าไปเขาเกรงว่า
อ๋อ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์เมื่อเจอกับน้ำแล้วมันจะช็อตมีปัญหา
อืม
นะครับ
ครับผม
เอาผ้าหมาดๆเช็ดอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้อายุการใช้งานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ดีครับ
อืมครับอย่างที่เขาบอกว่าปัญหาในเรื่องของการล้างห้องเครื่อง
นะฮะ
มีส่วนทำให้มีปัญหา
มีส่วนครับ
อืม
ถ้าจะล้างก็ต้องรู้ต้องปิดตัวไหนตัวไหนต้องรู้ครับ
อืมนะครับ
ครับอันนี้ก็สำคัญนะ
ครับผมเอาละครับกลับมาที่ระบบไฟกันต่อนะครับ
ครับ
เป็นไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่อง
อันนี้ก็มีอยู่ทุกคันนะครับ
อืม
เวลาเครื่องยนต์สตาร์ทติดปั๊บรูปกาน้ำมันเครื่องนี่จะต้องดับทันที นะถ้าดับทันทีนี่ถือว่ายังดีอยู่
ปกติ
แรงดันน้ำมันยังดี
อืม
บางคันสตาร์ทเครื่องติดยังไม่ยอมดับ
ยังแดงอยู่
ต้องเบิ้ลคันเร่งแรงๆถึงดับก็แสดงว่าชักแย่แล้วน้ำมันเครื่องก็จะแย่แล้ว
อืม
นะครับอันนี้เป็นตัวตรวจเช็คว่าแรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ย
สมควรที่จะ
มันดันนะฮะหรือมีเพียงพอหรือไม่ที่จะมาหล่อลื่นชิ้นส่วนตั้งแต่กรองหยาบ
ครับ
ที่ อยู่ที่อ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยขึ้นไปยังส่วนบน
ครับ อืม
มันต้องดับเร็วที่สุดนะรถที่ดีนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บต้องดับทันทีนี่สุดยอด
ไฟดับหมดเลยไฟดับหมดเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย
ต้องดับทันทีรูปการน้ำมันเครื่องตัวนี้
อืม
นะฮะแล้วรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ก็เอาใจผู้ขับขี่ ไม่ต้องดูแลแม้แต่กระทั่งเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องหรอกครับ
อืม
เขาก็ออกแบบมีการน้ำมันเครื่องเหมือนกันแต่มีระดับด้วย อย่างพวกรถตู้ใหม่ๆเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
มีกาเหมือนกันแต่อีกกาหนึ่งมันจะมีระดับอันนั้นก็คือไฟเตือนระดับน้ำมันเครื่อง
อ
ความจริงรถมันจะมีกาเดียว
ืม ครับ
มันจะใช้เหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องดึงอยู่แล้ว
ครับที่เขาที่ดูปุ๊บหน้ารถนะครับกระโปรงรถดึงขึ้นมาเอาขีดเท่านี้นะโอเคยังพอไหวยังไม่ต้องเติม
ใช่ครับ ครับ ครับอย่างนี้มันก็ไม่ต้องดูเลยไงฮะคือรถราคาแพงๆเขาก็จะมีเยอะๆหลายๆดวง
นะครับ อืม อืมครับบางทีก็สร้างความสับสนให้กับคนที่ไม่เคยใช้รถ
นะครับ ต้องอ่านคู่มือต้องอ่านคู่มือบางคนขึ้นมาไปหาช่างแล้ว
หรูหราเหมือนกันนะ บางที ครับ
ช่างก็ ก็อาจจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ
อืมครับผมอีก
แล้วก็ถังน้ำมันรูปถังน้ำมันเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
คุณผู้ฟังผู้ชมนะครับคงจะทราบดีนะครับการใช้รถเนี่ย
ครับ
ไม่ควรปล่อยให้น้ำมันมันใกล้หมดหรือไฟรูปนี้โชว์
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงมันอยู่ในถัง มันใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวระบายความร้อนรถเก๋งรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะและยังเป็นการหวาดผวาด้วยเวลาขับรถติดมากๆบางทีบนทางด่วนติดชั่วโมง2ชั่วโมงปล่อยให้ไฟดวงนี้โชว์เผลอๆบางที น้ำมันไม่พอเครื่องดับ
อืมผมเคย
นะครับ
<chuckles> ทำไมปัญหาเยอะๆเนี่ย
รู้สึกยังไงฮะเมื่อไฟดับแล้วเมื่อเครื่องสตาร์ทไม่ติดความรู้สึกครั้งแรก
ผมเคย โอ้โฮ เวรกรรมเลยครับคิดในใจว่าแย่แล้วหนึ่งคือ ทำให้รถคันอื่นเนี่ยติด
ใช่ครับตรงนั้น
อืมเพราะเราจริงๆแล้วถ้าเกิดรถเสียเนี่ยยังไม่เท่าไรนะครับ
หงุดหงิด หงุดหงิด ครับ
น้ำมันหมดเนี่ยโอ้โฮปัญหาใหญ่เลยทีเดียว
ครับ
มันนอกจากเรื่องนี้นะครับมันส่งผลต่อระบบการทำงานของเครื่องยนต์ไหมครับอาจารย์ครับ
น้ำมันหมดไม่ส่งผลแล้วครับเครื่องไม่ติดไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันก็วิ่งไม่ได้
อืม
และถ้าเกิดเป็นรถรุ่นใหม่ๆรถดีเซลรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับพวก
ครับ
common rail ทั้งหลายที่เราใช้กันนะถ้าปล่อยให้น้ำมันหมดเลยเนี่ย ยังไงก็ต้องเซตระบบใหม่
อืม
ต้องเซตระบบคอมพิวเตอร์เข้าใหม่หลอดไฟเตือนอะไรใหม่มันก็ติดไม่ได้อีก
โอ้โฮก็งานใหญ่เลยว่างั้นเถอะ
นะ ก็อาจจะต้องยุ่งพอสมควร
ยุ่งเยอะเลยครับอาจารย์ครับอย่างนั้นนะครับโอ้โฮนะฮะเอาละครับนี่ก็มีอีก
นะครับ นะ ผมบอกให้ก็แล้วกันนะครับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงจะไม่มีปัญหาเลยเมื่อถึงเศษ1/4แล้วก็รีบเติมน้ำมันซะ
ครับ อืม อืม
กรองน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีอายุการใช้งานเป็นแสนกิโลครับ
อืม
ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆเพราะว่าโอกาสผงเข้าไปไม่มีเลยนะครับพอถึงเศษ1/4แล้วก็รีบเติมซะ
ครับ อืม อืม
นี่คือการใช้รถที่ถูกวิธี
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งน้ำมันก็ไม่ต้องไปกลัวหมด
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วมันจะมีจุด
ครับ ครับ
นะครับมีอยู่8จุด
นี่นะครับเป็นสัญญาณแบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้
อันนี้พวกรถคอมมอนเรนบางรุ่นจะมีแบบนี้
อืม ครับ
ถ้าหากว่ามันค้าง แสดงว่าต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว
อืม
นะฮะเปลี่ยนแล้ว
ครับ
แต่ถ้ามันกระพริบกระพริบแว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 บแสดงว่ามันมีน้ำเข้า
อืม
เครื่องยนต์ดีเซลถ้ามีน้ำเข้าไปเครื่องพังนะครับหัวฉีดกับปั๊มพังครับ
อืม
เพราะน้ำเนี่ยมันไม่มีการหล่อลื่นนะฮะไอหัวฉีดเนี่ยนะครับภายในมันจะมีกลไกซึ่งมันต้องอาศัยน้ำมันโซล่าไปหล่อลื่นแต่ถ้าน้ำเข้าไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันจะทำให้เกิดการติดตาย
ครับ อืม
เพราะช่องว่าง1 ใน 10,000 นิ้วคิดดูสิครับ
โอ้โฮถือว่า
น้อยมากเลยมันเอาน้ำมันโซล่าเนี่ยไปหล่อลื่นรถดีเซลจึงมีกรองดักน้ำทุกคัน
เล็กมากนะครับ
นี่คือเหตุผลและวัตถุประสงค์ที่ก็ติดตั้งกรองดักน้ำ
อืม
นะครับ
ครับ
คราวนี้บางรุ่นมันจะมี Fuel Filter นะครับก็แสดงว่าถ้าโชว์ขึ้นมากรองน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
ควรเปลี่ยนได้แล้ว
กรองน้ำมันเชื้อเพลิง
กรองน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับควรเปลี่ยน นะฮะซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยบางครั้งหลอดไฟเตือนมันไม่ยอมดับ
อืม
นะบางทีเด็กปั๊มก็หนักใจเหมือนกัน
จะทำยังไงดี
ไม่รู้จะทำอย่างไร
ครับ
นะครับแต่ความจริงแล้วพวกนี้ ถ้าเราเรียนได้รู้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับเสริมเข้าไปผู้ขับขี่ก็ทำได้
ครับ
เราก็ต้องเอาสายไฟเนี่ยนะครับมาลัดวงจรที่ขั้วตรวจสอบ
อืม
พอเราลัดวงจรเสร็จก็ทำไปตามคำแนะนำซึ่งนี้ผมได้เขียนหนังสือไว้ซึ่งจะมีขั้นตอนอยู่ 7-8 ข้อ
ครับ
นะครับมันก็จะดับ
อืม
มิฉะนั้นแล้วเราจะต้องไปเสียเงินให้เขาทำให้ไฟมันดับด้วยทั้งที่เราเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ต้องไปเสียค่าทำให้ไฟดับอีก
อืม อ๋อ
ซึ่งก็เป็นภาระพอสมควรสำหรับผู้ที่ขับรถนะฮะ
ครับผมจริงๆจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตเลยนะฮะ
ไม่มีหรอกครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเทคนิคนิดหน่อย
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็รถบางรุ่นนี่นะครับ
ครับ
เกจความร้อนสำคัญ
อืมอืมๆ
เคยเห็นเครื่องฮีทไหมครับ
ผมเคยมาแล้วโอ้โฮประสบการณ์ไม่ดีทำไมผมบ่อยจังเลย <chuckles>
ฮะ
ผมเคยมาแล้วครับลำบากมากแล้วลำบากขนาดต้องยกเครื่องใหม่เลยทีเดียว
ครับค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับบางทีถึงกับเปลี่ยนเครื่องใหม่
ครับ
เครื่องยนต์ร้อนจัดมีสาเหตุมาจากอะไรเบื้องต้นเวลาเราขับรถเราต้องสังเกตเกจความร้อน
ครับ
นะครับเกจความร้อนบางรุ่นจะมีเข็ม
ครับ
มีตัว C ตัว H บางรุ่นก็บอกอุณหภูมิไว้ด้วยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่บางรุ่นก็ไม่มีเกจความร้อนชนิดที่มีเข็มมีแต่หลอดไฟเตือน
ครับอย่างบางรุ่นเป็นดิจิทัลผมเห็นอย่างVios
นะ
อย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นอย่างงี้
พวกนี้ก็จะมีหลอดไฟเตือนมีหลอดไฟเตือนรูปประหลอดนะฮะ
อืม ครับ
รูปประหลอดสีฟ้ากับรูปประหลอดสีแดง เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่งออน
อืม ครับ
หลอดไฟเตือนทั้งสองเนี่ยมันจะติด
อืม
นะครับและจากนั้นหลอดไฟเตือนสีแดงมันจะดับ นะฮะเราก็สตาร์ทพอสตาร์ทแล้วเนี่ยนะครับถ้าหลอดไฟทั้งหมดมันดับไปแล้วก็ออกรถได้นะครับแต่ผมห่วงอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
ขนาดไฟเบรกดวงใหญ่ๆเนี่ยเรายังลืมเลย แล้วไอ้ไฟเตือนรูปประหลอดเล็กๆเนี่ย
ครับ
จะลืมหรือเปล่า
อืม
เกวัด C ตัว C ทางเย็นทาง
ครับ
H ไม่มีเพราะฉะนั้นต้องระวังใครที่ใช้รถพวกนี้
อืม ครับผม
นะครับถ้าหากว่าสีแดงรูปประหลอดขึ้นท่านจะต้อง จอดรถ
ทันทีเลย
ฮะจอดรถแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
เวลาจอดรถก็ขอให้จอดปลอดภัย
ครับ
อาจจะหลบไปในที่ที่ปลอดภัยอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันอะไรก็ได้นะครับถ้าเครื่องมันยังติดได้ เราเปิดฝากระโปรง เราเติมน้ำ
ครับ
การเติมน้ำเนี่ยอย่าไปเติมอย่าไปเปิดฝาหม้อน้ำโดยเด็ดขาดขณะที่เครื่องยนต์ติด
อืม
เพราะเปิดมามันจะเดือดเลย
ครับ
นะครับเราเติมที่หม้อพักน้ำ
อื
นะฮะมันจะมีหม้อพักน้ำอยู่
ม ครับ
เราเติมที่หม้อพักน้ำน้ำเนี่ยมันจะเข้าไปในหม้อน้ำเองโดยอัตโนมัติ
ผมเคยได้ยินมาบอกว่าเวลาที่เครื่องร้อนจัดๆเลยนะครับไม่ควรเติมลงไป
ครับ คือเครื่องร้อนจัดในกรณีนั้นก็หมายความว่าในกรณีที่มันยังติดไม่ได้หมุนไม่ได้ ในกรณีอย่างนั้น
อืม
ไม่ควรแต่ว่าถ้าเครื่องมันยังติดได้อยู่
รถสตาร์ทติดอยู่
รถกำลังติดอยู่เนี่ย
อืม
เราเปิดที่หม้อพักน้ำสำรองเราเติมน้ำไปมันจะดูดกลับไปที่หม้อน้ำเลยอันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วเวลาขับรถเนี่ยถ้าเห็นเกจความร้อนมันขึ้นผิดปกติสิ่งแรกก็คือต้องปิดแอร์ก่อน
อื
ต้องปิดแอร์ก่อน
ม ครับ
มันจะช่วยทำให้เราได้เช็คว่าปิดแอร์แล้วยังขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นก็โอเคอาจจะมาจากวันนั้นอากาศร้อนรถติดมากๆก็เป็นไปได้
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
เพราะจะไปรอให้ใครมาช่วยก็คงลำบากนะครับเติมน้ำ
อืม ครับ
ในหม้อพักและจะกลับเข้าไป
ครับ
นะแล้วถ้าจะให้ดีก็เอาน้ำกลั่นนี่แหละถ้าเป็นไปได้
ครับ อืม
เพราะน้ำกลั่นมันไม่เป็นทั้งกรดและด่าง
ครับ
โอกาสที่จะเกิดสนิมในระบบมันก็มีน้อยถ้าเราไม่มีน้ำยาคูแลนต์
อื
นะน้ำยาคูแลนต์เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูก็มี
ม สีเขียวก็มีอะ
สีเขียวก็มี
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็สำคัญ
ครับ
นะบางคนเอาน้ำธรรมดาเติมก็น่าเป็นห่วงอีกเช่นกันเพราะมันจะเกิดสนิมในระบบ
อืม
ฝาหม้อน้ำเนี่ยนะครับบางทีมันตัน
ครับ
ไอ้ฝาหม้อน้ำมันจะมีวาล์วอยู่2ตัว
ครับ
บางวาล์วนี่สนิมมันกินแทนที่น้ำจากหม้อพักน้ำสำรองเนี่ยมันจะกลับเข้ามาหม้อน้ำมันก็กลับไม่ได้
อืม ครับผม
หม้อน้ำก็จะแห้ง
อ๋อเป็นที่มาอย่างงี้นี่เอง
มันมาจากน้ำที่เรียกว่าน้ำประปาที่เราเติมกันแค่ฝาปิดหม้อน้ำเสียนะครับเครื่องก็ฮีทแล้วครับ
อืม อืมนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องถามอาจารย์เลยนะครับว่ายังมีสัญญาณไฟเตือนอะไรอีกนะครับที่เรียกได้ว่าบางคนนั้นเห็นแล้วแต่ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรครับ
ครับไฟเตือนอีกตัวหนึ่งนะครับในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะมีไฟเตือนรูปขดลวดก็คือไฟเตือนหัวเผา
อืม อืม
ไฟเตือนหัวเผาเนี่ยนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก่อนสตาร์ทเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะภายใน7วินาทีเนี่ยไอหัวเผาเนี่ยนะฮะมันจะร้อนแดงเลย นะทำไมต้องมีหัวเผาก็เพราะว่าขณะที่อากาศเย็นเนี่ยนะมันอาจจะมีการเผาไหม้ไม่หมดจดควันดำออกมาที่ท่อไอเสียแล้วก็จะเกิดมลพิษเพราะฉะนั้นทำให้ห้องเผาไหม้มันร้อน
ครับ
เมื่อเวลาเปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on 7วินาทีนี่หัวเผานี่จะร้อนแดงเลยทำให้อากาศในห้องเผาไหม้มันร้อน
อืม ครับผม
เมื่อมันร้อนเวลาสตาร์ทก็ติดง่ายและมลภาวะก็ไม่ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนี่นะครับก็คือหัวเผาเวลาทำงานแล้วมันจะร้อนแดงอย่างนี้พอ7วินาทีปั๊บหลอดรูปขดลวดดับให้สตาร์ทเลยครับจะทำให้สตาร์ทติดง่าย
นี่ อืม
คราวนี้ถ้ามันขาดหัวใดหัวหนึ่งก็ติดยากแล้วแต่ขณะเครื่องร้อนไม่มีปัญหาขณะเครื่องเย็นอาจจะติดยากนี่จะเป็นอาการของรถด้วยถ้าเราสังเกตไฟเตือนได้
อืม ครับ อืมครับผม
นะครับและที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของไฟเตือนรูปเครื่องยนต์เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆใช้อิเล็กทรอนิกส์กล่องคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงาน
ครับ
นะครับกล่องนี้ได้รับสัญญาณมาจากเซ็นเซอร์ นะฮะเซ็นเซอร์ก็จะส่งสัญญาณไฟฟ้ามาที่กล่องควบคุมกล่องควบคุมก็จะวิเคราะห์และสั่งการส่งไปยังหัวฉีด ให้ฉีดน้ำมันให้เหมาะสมกับความต้องการของเครื่องยนต์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมลพิษเรื่องประหยัดนะครับแต่ถ้ามีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับกล่องนี้มันจะมีระบบตรวจสอบตัวของมันเองมันจะส่งสัญญาณให้คนขับรู้ไฟรูปเครื่องยนต์เนี่ยจะโชว์
ครับ
นะครับบางรุ่นก็เขียนว่า check engine ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ถ้าคนขับเห็นว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็แสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งผิดปกติแล้วครับ
อืม
นะฮะและถ้าหากว่าท่านอยากจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
ยังไม่ต้องพึ่งช่างท่านก็เอาขั้วลบแบตเตอรี่ออกก่อนบางครั้งมันเกิดการ error ได้นะครับทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีจากนั้นก็เอาขั้วลบใส่เข้าไปบางทีก็ใช้ได้ต่อไปเลยครับ
อืม
มันเป็นไปได้ครับบางทีฝนมันตกน้ำมันเข้าไปไฟรูปนี้มันก็จะโชว์จะค้าง
ครับ อืมครับแต่ถ้าเกิดเอากลับไปใส่แล้วยังโชว์อยู่เหมือนเดิม
นะครับ อันนี้ก็ต้องหาก็ใช้หลักการวิเคราะห์ง่ายๆ
อืม ครับ
ผู้ขับรถก็สามารถทำเองได้ นะ
อืม
ทำให้ไฟมันกระพริบกระพริบ7 ครั้งกระพริบ8 ครั้งอะไรเสียเราก็สามารถจะตรวจเช็คได้ไม่ยากครับตรงนี้
อืม ครับผมนะฮะและนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับบนหน้าปัดนะฮะตรงแผงหน้าปัดคอนโซลหน้าของรถยนต์เราเท่านั้นเองนะครับยังมีอีกหลายสัญลักษณ์เลยทีเดียว
แผงหน้าปัดนะครับ สำคัญมาก ครับ
นะครับแต่ว่าเรานำเสนอในส่วนที่สำคัญนะครับที่สามารถนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก่อให้เกิดปัญหาที่ใหญ่โตกับรถของเราได้นะครับและในวันนี้ครับเราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับจากอาจารย์สมปองคงนิ่มครับขอบคุณครับ ในครั้งต่อไปครับเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ของเรานั่นเองแต่จะเป็นเรื่องอะไรนะครับคอยติดตามชมก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับผมและอาจารย์สมปองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คบคนเขาว่าให้ดูหน้า ซื้อผ้าเขาว่าให้ดูเนื้อคบรถมันยังคุมเครือหน้าเนื้อใจเสือรู้หน้าไม่รู้ใจ คบใคร ก็คบไปเถอะมิตรภาพจะเกิดถ้าเราจริงใจ คบรถคบเครื่องคบสบายคนคบรถนั่นไง ดูได้ดูดี คน คบรถ คน คบรถ คน คบรถ คน คบคน รถกับคนอยู่กันสบายคน คบรถ คน คบรถ